ความสุขและความทุกข์เป็นของคู่กัน ดังนั้นเวลาที่มีความสุขก็อย่าดีใจจนเกินไป และเวลาที่มีความทุกข์ก็ไม่ต้องเสียอกเสียใจ เพราะยังไงยังไงมันก็จากเราไปอยู่ดี อ่าอะไรคือความสุขของดำ เอ้ย เอาความทุกข์ก่อน อะไรคือความทุกข์ของดำ
ต้องเอาความทุกข์ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าพูดถึงเรื่องของความทุกข์เนี่ยแน่นอนทุกคนก็ต้องมีความทุกข์อยู่แล้วนะครับ ความทุกข์ที่ของผมนี่ก็มีความทุกข์อยู่ตลอดนะครับ ก็เมื่อที่เราได้วางเป้าหมายไว้เนี่ยแล้วเป้าหมายนั้นมันยังไม่ได้แบบประสบความสำเร็จ มันก็เป็นหนึ่งในความทุกข์ของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้อผิดพลาดต่างๆ ทุกอย่างในที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ และสิ่งที่เราแบกรับภาระหรืออามานะห์ต่างๆ มันก็เป็นความทุกข์เหมือนกันนะครับสำหรับผมความทุกข์เนี่ยมันมันคือปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของแต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหานะครับ งานที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ หรืองานที่ไม่ได้ทำตามเป้าหมายนะครับ ได้ไว้ก็มันก็เป็นหนึ่งในในความทุกข์นะครับ หรือหนังสือที่เราจะอ่านที่เราตั้งใจจะอ่านนะครับ หรือหรือจะเป็นในเรื่องของการที่เราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เรายังทำมันไม่สำเร็จ มันก็เป็นหนึ่งในความทุกข์
โอเค
ของเรา
แล้วก็ต่อไปก็คือความสุขของ Adam คืออะไร
ความสุขความสุขในแต่ละช่วงวัยมันจะแตกต่างกัน ก็คือช่วงวัยที่เรายังยังเรียนอยู่นะครับ มันจะเป็นความสุขในเรื่องของการเล่นกับเพื่อนๆนะครับ ช่วงวัยที่เราได้ทำงานนะครับ ก็มันก็เป็นความสุขกับการตั้งเป้าหมายในเรื่องของงานแล้วมันทำโปรเจกต์หนึ่งได้สำเร็จ ช่วงวัยที่เราได้แต่งงานนะครับ มีความสุขกับครอบครัวนะครับ ได้เจอหน้าลูกกลับบ้านแล้วเจอรอยยิ้มของลูกและครอบครัวอะไรเงี้ยครับ ก็มันก็มีความสุขนะครับ มีความสุขเล็กๆที่เบิกบานใจทุกวันนะครับ
โอเคแล้วก็ข้อสุดท้าย
ประมาณ
ชิปป๊อปคืออะไร
ชิปป๊อปเป็นขนส่งนะครับ พัสดุนะฮะ รวมขนส่งทุกขนส่งอยู่ในตัวเดียวนะครับ ซึ่งส่งพัสดุทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ สามารถใช้บริการได้ ออนไลน์ก็ได้นะครับ
ที่ไหนครับ
หรือที่สาขาก็ได้นะครับ สาขาปัตตานีจะอยู่พิกัดปูยุทธลองไปหาได้ หรือใครที่ต้องการเงินสดนะครับ <laughs> นะฮะ
โฆษณาได้เลยครับ
ใครที่ต้องการเงินด่วนเงินสดนะครับ ซื้อของ iPhone อะไรเงี้ย ก็ ก็มาติดต่อได้นะครับ
อ่าใช้บริการของครับผม
Adam เพย์นะฮะตอนนี้ Adam เพย์
ติดต่อช่องทางไหน
ก็ไปติดต่อที่ชิปป๊อปเลยก็ได้ครับ
อยู่ตรงไหนของประยุทธ์
เอ่อจะอยู่แถวไอริส ก่อนก่อนหน้าไอริสถ้าหากว่ามาจากทางเมืองปัตตานีเนี่ยจะ
ตรง เยื้องเยื้องเซเว่นใช่ไหม
ยังยังเซยังเซเว่นตอนนี้เซเว่นไม่น่าน่าจะปิดแล้ว ก็พิมพ์พิมพ์ที่ Google ก็ได้ครับว่าชิปป๊อปสาขาปัตตานีแล้วก็ search เข้ามานะครับก็จะเจอ
โอเค